สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นาราโชว์กระเป๋าใบละเกือบล้าน เป็นเน็ตไอดอลคนดังที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับสำหรับนาราเครปกระเทยที่มักจะสร้างคอนเทนต์แกล้งคนหรือไม่ก็ช่วยเหลือคนบอกเลยครับว่าไปไหนก็มีแต่คนรู้จักที่สำคัญตอนนี้นารานั้นดูสวยออร่ามากขึ้นดูผอมกว่าเดิมเยอะมากหุ่นนี่เป๊ะปังสุดๆไปเลยครับแล้วล่าสุดนาราก็ได้ออกมาเผยความภาคภูมิใจของตัวเองด้วยการซื้อกระเป๋า Hermes ในราคาใบละเกือบล้านเลยทีเดียวครับทั้งนี้นารายังเผยอีกว่าที่ซื้อเพราะว่าจะได้รู้ว่าตัวเองเก่งคนจะได้ไม่มาดูถูกตัวเองแถมยังทิ้งท้ายอีกว่าชนะใครก็ไม่เท่าคนที่เคยดูถูกตัวเองโดยทางนารานั้นก็ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าเย่อีกหนึ่งความฝันของกระเทยคนนี้ที่จะได้มีกระเป๋า Hermes ใบละเกือบล้านเชื่อไหมแม่รู้แม่ต้องด่าแต่ก็ด่าไปเถอะความฝันความสุขของคนมันไม่เหมือนกันแต่คิดว่าตัวเองอยากได้อะไรก็ต้องเก็บเงินซื้อให้ได้เพื่อให้รู้ว่าตัวเองเก่งและทำได้ทุกอย่างคนมันจะได้ไม่มาดูถูกเราเพราะเราต้องแข่งกับพวกนี้ชนะใครไม่สะใจเท่ากับคนที่ดูถูกเรางานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับหลายคนก็เห็นด้วยกับความคิดของนาราแต่หลายคนยังชื่นชมในความสวยของนาราอีกด้วยครับถามเคล็ดลับความสวยกันใหญ่เลยทีเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ